ค่ะ อันนี้นะคะจาก ให้บอกชื่อได้ไหมคะ น้องแอนแอนนุ่นนะคะ เขาถามว่าวันที่เปิดประเด็น Living Room ทำไมพี่โอมต้องโอบกอดพี่เต๋าจากด้านหลังด้วยคะ
<laughs> ครับ ก็ สำหรับคือผมอ่ะเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสอะไร แล้วก็อยู่โรงเรียนชายล้วนมาตั้งแต่เด็กครับ ก็โดยที่ธรรมชาติอยู่แล้วก็ผมค่อนข้างจะสบายๆอยู่แล้ว การกอดการอะไรกับเพื่อนยิ่งกับคุณพ่อคุณแม่ผมทำเป็นเรื่องปกติมาก ก็เลยดูเป็นเรื่องปกติก็คือผมเองก็ไม่รู้ผมทำอะไรลงไปเหมือนกัน <laughs> แต่ผมก็ทำไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ก็ จริง ถ้าคิดจริงแล้วเดี๋ยวบอกแล้วกันครับ <laughs> ผมไม่ปล่อยให้เป้าหมายผมพลาดอยู่แล้ว <laughs> นะครับขอบคุณมากฮะ
มาคำถามที่สองกันดีกว่านะคะ โอมีการไหว้ด้วย